เอาละครับสวัสดีด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมครับ Poon Zaza TV นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV กันนะครับผมนะ โคตรแจ่มรัสเซียไปเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น หนู tank กับ fighter tank fighter นะครับ นะ เป็นสองสายเลยนะ Tarra นะครับผม นี่ผมจะมา ลง rank เลยดีกว่ามา พร้อมแล้ว พร้อมที่จะลง rank แล้วครับ โอเค จับคู่ครับ เพิ่งโก2เองนะฮะ จะมาลง rank กันดูซิว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่า เราก็จะใช้ Tarra ตบเกียนแตกนะฮะ เดี๋ยวจะทุบให้หน้าสั่นเลย นี่โคตรเท่นะครับ โอเค โอเค ต่อไปนี้ก็รอนะครับผม เรามี carry ครับเป็นแวนนะฮะ โอ้ไม่ค่อยเฟี้ยวเลย ไม่เฟี้ยวเลย มีวูคองด้วย ถือว่าทีมค่อนข้างโอเคนะฮะ ถ้าแวนเปลี่ยนเป็นไวโอเลตนี้น่าจะดีกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไรครับ เขามี skill stun เนาะ เราก็สามารถอีนี่เขาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ ผมกะว่าจะตัดไปตอนเริ่มเกมนะแต่ ซึ่งผมเห็นโลนาคอสแล้ว แล้วเขาก็ส่งอะไรอะ การเล่นอะ เขาเล่นศูนย์ครับ ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วมาลงแรง โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ติดใจสู้ครับผม ฝ่ายตรงข้ามนี่ โอ้โห โล่ทองนี่4คน นาตายาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ช่างมันนะ เราจะแบบส่งเสริมนาคอสเต็มที่นะฮะ โอเค โอเค มา ตอนนี้ ผมจะไปเลนล่างแล้วกัน ไป นะ Tarra เป็นตัวที่ดีมาก ไม่ต้องใช้ mana นะฮะ เป็นตัวที่แบบ โคตรจะแจ่มอะไรขนาดนี้ mana ก็ไม่ใช้นะฮะ แล้วแบบ cooldown ก็เร็วด้วยนะ cooldown แล้วนะ skill หนึ่ง ผมใช้เล่นได้เนี่ย โอ้ของไปกลางฮะตอนนี้ โอ้โหไวเลตไวเลต เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะทุบให้หน้าแหกเลย เนี่ยฮะ ตอนนี้ skill ยังไม่พร้อม เดี๋ยวทุบให้หน้าแหกเลย มาเด้มาเด้ไม่กล้าเด้ นี่ทุบให้หน้าแหก นี่ ไป skill 2ครับ โอเค ตี creep เล่นไปก่อน ทุบ ทุบ skill 2 cooldown เร็วมากฮะ5 วิเองเนี่ยผมได้ใช้ใหม่แล้ว โคตรเฟี้ยวอ่ะ เอ้ไม่ได้แดกกูหรอกไวเลตนี่นี่หนีหนีหนี กระจอกนะฮะ นี่นี่หมุนหมุนหมุนนะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้ทุบทุบทุบนี่นี่ทุบเลยทุบเลย ต่อเหรอจะต่อเหรอ โอ้ยเชี่ยทำไมไปตีไวเลตวะ โอ้ เดี๋ยวรอ skill 4ก่อนนะเอ้ยรอเวล4ก่อน ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะฮะ ต้องมีถอยบ้างนะฮะต้องมีถอยบ้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรไวเลตอ้าวโดนเฉย สู้ยากนิดนึงครับตัวยิงไกลกับตัวตีใกล้เนี่ย อุ้ยเชี่ย ลบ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 ไม่ได้แดกไม่ได้เฮ้ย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 ไม่ขำอย่างเงี้ย ขอกำลังสนับสนุนฮะ Help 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 I want I want ไวเลตจังใจเย็นก่อนนะ ไปอยู่กระจุกอะไรตั้ง3คนข้างบนวะ ไอ้บ้า เดี๋ยวผมไม่กล้าออกครับ เชี่ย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  ใจเย็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วนะฮะ เมื่อกี้ทำอะไรกับผมไว้ครับไวเลต ฮะทำอะไรกับผมไว้ทำอะไรกับผมไว้มานาหมดเหรอฮะหวดไม่ยั้งอ่ะหวดไม่ยั้งอ่ะ เกือบแล้วครับ แม่งเสียดาย นี่ทุบหายหมดอ่ะนะฮะผมเป็น Tarra นะครับ อุ้ยเชี่ยมันยังไม่กลับอีกเหรอนึกว่ากลับแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไม่กลับโดนแน่นะฮะ โดนกูแน่อ่ะมึงมันเห็นกูนี่หว่านะฮะ เห็นกูได้ไงวะ โอเคนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรอะไรไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวต่อยหน้าแหกทุบหน้าดิ้นเลย มา แน่จริงมาแน่จริงมา โอ้โห กูยังไม่แน่จริงอันติกูยังไม่มาเว้ยใจเย็นนะเฮ้ย ทุบหน้าแหก แค่คีบก็เอาเนี่ย regen ครับ regen บนไหวไหมนะ อะไรไวเลตอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอทุบดิ้นหมดอ่ะมาเด้มาเด้ มา เฮ้ยห้าวมากเลย มันจะมาโชว์ skill หรือมันจะโชว์ทำอะไรวะเนี่ย วาเลตมาวะ อีก จะจอมล้างจองผางไปถึงไหน โอ้ยเจ็บมากเลยเจ็บมากเลยโอ้ย ผมรอมันแบบได้ใจนะฮะแล้วมาไฟกับเรานี่ผมจะกด XQ อัดหน้าแต่ตอนนี้ผมต้องถอยครับ ไม่ไหวนะอย่างงี้ แรงเกินไป skill ไวเลตเนี่ย ไม่ใช่มันแอบในพุ่มหญ้านะแล้วแบบ ตกใจเลยนะครับ มาเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเอ้า หูคองออก ผมต้องช่วยเพื่อนกัน ไปไหนไปไหนไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะโดนตบเองเฮ้ นาคอสเมื่อกี้อุตส่าห์มาไอ้เหี้ยไม่ช่วยกู ลบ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  defense defense เมื่อกี้หูคองออกอะตกใจเลยเนี่ย โอ้ยไม่ไหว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 พูดทำไมวะกู ตุ้มตุ้มตุ้ม หลบครับหลบครับถอยครับถอยครับ มึงกลับไปฮิวก็ได้นะครับนาคอส อุ้ยเชี่ย หลบหลบเลย ไม่ไหว หูคองหูคองมาช่วยหน่อยเด้ แม่ง เออหูคองมาแล้วหูคองมาทำเหี้ยอะไรช่วยกูไม่ช่วยไปสู้ข้างบนก็ได้สัตว์ ไปช่วยคิกซี่ครับ โอ้ยเกือบละแม่งไม่ทันนะ มาเด้มาเด้ เฮ้ย thank you คิกซี่ thank you ป้อมพังเลยพระเจ้า ไปกันปะล่ะรวมกลุ่มปะ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ดิอะไรวะเนี่ย คิกซี่กูตายเลยไม่นะ ยอมแพ้ทำไมวะ โอเค ตอนนี้ ผมจะไม่ยอมเสียแรงไปเด็ดขาดนะครับ แต่ตอนนี้ทีมเราเล่นง่ายมาก ออกไปคนหนึ่งอีกแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมจะดันป้อมฝั่งนี้ให้แตกก่อนเลย ทีมเราไม่เล่นเป็นทีมเลยอะเล่นอะไรไม่รู้ โอเคสเลเยอร์ก็ถูกฆ่าอีกแม่งเอ้ย โคตรจังไรมาดิ นาตยามาดิ กูที่ไหนอะ มานี่มานี่ลุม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  แวนไปคนเดียวอีกอะ ไม่นะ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  Attack เหรอได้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  Attack ก็ได้นะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหไหนบอกจะ Attack เนี่ยทีมผมก็ โคตรเหี้ยเลยนะ คำหยาบเลยเนี่ยฮะ บอกโจมตีไม่เข้าคืออะไร คืออะไร คิกซี่คิกซี่ คิกซี่ไวเลตเลื่อนหน่อยนิดเดียวไม่เข้าโอ้โหพระเจ้า ไปช่วยบนดีกว่านะ แม่ง ไม่อยู่กับคิกซี่แล้วฮะ นาคอสเราแจกไปกี่ตัวนะฮะ นาคอสเราแจกไป3แล้วนะฮะ น่าตบนาคอสเหลือเกิน ไล่ดีไล่ดีไล่ อะไรวะเนี้ยรวมกลุ่มมา เบื่อนี่เบื่อเบื่อนี่เบื่อนี่ มาดิมาดิหัวแตกมันอะ กูไม่หนีกูหนีดีกว่าทำไมผมไอ้นี่ไม่ได้ ทำไมผมไอ้นี่ไม่ได้ ผมหนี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  โอเคหนีรอดแล้ว โอเคครับทีมเราเริ่มแล้วเริ่มตีกลับแล้ว ขอบคุณมากเพื่อนเราจะไม่ด่านายอีกแล้วนะฮะ ไปไปไป attack attack เดี๋ยวเคลียร์คลิปบนให้เดี๋ยวฆ่าแม่ง ฆ่าบัตเตอร์ไฟจัดการเลยจัดการเลย แวนทำไมไม่ดักหน้าวะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วแวนช่วยหน่อยแวนนั่นแหละตันให้ดีมากดีมากแวน ดีมากแวน นี่นะบัตเตอร์ตายไปซะ เฮ้ยทีมผมเริ่มโอเคแล้วครับ ผมไปแก๊งกลางกับเพื่อนเนี่ย รวม เอาเซเยอร์เหรอ เดี๋ยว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  ดีนี่มึงสายลาดมังกรเหรอมึงสายลาดมังกรใช่ไหม มึงสายลาดมังกรใช่ไหมนี่เอานาตยาต่อนาตยาต่อ พวกมึงสายลาดมังกรเหรอ นี่นี่นี่เอาดิเอาดิเอายังจะมากันอีกเอาตะลุมตุ้มโป๊ะไปหมดเลยนี่นี่ตบทิ้งอะตบตบนี่แต่กูไม่ได้คิว คืออะไรนี่ แวนไปดูกลางให้ ขอบใจมากเดี๋ยวเราฆ่านี้ให้นะ เฮวงรัช โหทีมเริ่มเล่นเป็นทีมเดี๋ยว บัตเตอร์ไม่นะ บัตเตอร์บัตเตอร์ บัตเตอร์มาเอ้าเชี่ยไม่โดนโทษโทษโทษ มึงอะไรเนี่ยมาฆ่าเพื่อนกูทำไม ขอโทษบัตเตอร์เราไม่สามารถช่วยนายได้ อุ้ยวิ่งดีกว่า <laughs> ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเลย อีต่อยทิ้งหมดอะ ตอนนี้ต้องทำไงดีครับตอนนี้ผมต้องรอนะฮะมา เพื่อนผมพร้อมแล้ว มันปล่อยวิญญาณแล้วไม่นะ ไอเชี่ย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 โอ้ยตายเลย คิกซี่เกิดแล้วนะฮะ ไม่นะมันออกกลางอ่ะ ถอยถอยดิ มันออกกลางแล้ว รวมกลุ่มรวมกลุ่ม ลิงไม่เปิดวะลิงเปิดก็จบแล้วเนี่ยฮะจริงๆนะ ตายไปซะ ผมมาแล้วผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วกูจะฆ่ามึงไอ้ เชี่ยเนี่ยตายไปซะ มา กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน กูจะหวดสองคนให้หมดอะมาดิมา นี่ขวดหวดหวดเขาเรียกว่าหวด อ๋อยังจะเอาอีกเหรอยังจะเอาอีกเหรอ นี่อุตส่าห์ปล่อยให้หนีแล้วนะ ยัง เดี๋ยว กู ผมว่าผมจะกันฐานอย่างเดียว ให้พวกแม่งไปนี่ ไม่งั้นในนี่ไม่ไหว อะไรวะไอ้บิลเลเยอร์ตายบ่อยจังวะ เฮ้ย ไปต่อ คิกซี่อยู่หลังกูอยู่หลังกูดีมาก เดี๋ยวถอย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 มึงจะปีบวกทำไมลูกมาบวกก็บวก มาดิ ตายตาย ตายนั่นแหละนั่นแหละเอาให้ตายด้วยเอาให้ตายด้วยเอาเฮียนี้ต่อ นั่นแหละนั่นแหละนาคอสดีมากดีมาก ลุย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 รอต่อก่อนที่มันเกิดเนี่ยจัดการ ดันดันดัน แทงให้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 ลุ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  ลุมลุมป้อมลุมป้อม ลุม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 ขอ super creep ก่อน มาอีกทีนึงมาอีกทีนึงอะ เอาว่ะเอาว่ะพลิกว่ะเกมพลิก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 เอาว่ะ โคตรสวย สวยครับ ไม่ MVP ไม่สำคัญครับสำคัญว่าเราแทงให้ทีมมากแค่ไหน <laughs> GG แรงขึ้นแล้ว เอาไปอีกหนึ่งดาว1 EA จะโกหนึ่งแล้ว เยี่ยมไปเลยนะฮะ แจ่มมากครับ เฮ้ยผมได้ 10.2 แน่ ทำไมแวนได้เยอะกว่าผมเสียใจนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็สนุกมันไหมครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมาและขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ บ๊ายบาย ฮะเป็นไงล่ะ การเล่น Tarra ของผม โอเคครับ บ๊ายบาย จุ๊บ